เอกกี้ซียูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ร้านน้ำแข็งใสเปิดบริการแล้ว หลังจากหยุดมา ตั้ง5 วัน 5-6 วันเลยเนาะ โอ้ FC เก็บขวดก่อน ร้านน้ำแข็งใส โอ้ย อยากกินจังเลย อยากกินจังเลย
รอก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งสามค่ะ
สามเหรอ
ค่ะ
ว้าว สุดยอดเลยลูกเพีย อะไรนะ อยากกิน กินได้ไงตัวเองเพิ่งหายไข้ไม่เอาลูก เออเดี๋ยวค่อยกินครับลูกพี่ เออนมกินได้นมอ่ะ เพราะว่า เพิ่งหาย วันนี้ เปิดร้านแบบนะ ดูแลเองทำเองเนาะ FC นะครับ ก็ถือว่า ร้านน้ำแข็งเราก็กลับมาให้บริการอีกแล้วนะครับ พี่น้อง หลังจากหยุดกิจการไปปิดตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์อังคารอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์โอ้6 วัน วันนี้เพิ่งมาเปิดนะฮะ ก็ถือว่า โอ้ โหเสียงฟ้าฮ้องหึมหึมไม่ไงเอ้ย
เสียงฟ้าร้อง
นี่ก็ มีออเดอร์อยู่ใช่ไหมสามยังไงก็เหลือติด
จ้า
ถ้วยไว้สักอันหนึ่งเนาะ
อ่ะ
<laughs>
อันนี้ไปก่อนก็ได้
อันนี้ของใครเนี่ย
ของลูกชาย
ของกัปตันเหรอ
กัปตัน
อ๋อออเดอร์แรกเลยนะเนี่ยโอ
ออเดอร์แรกของกัปตั้น
กัปตันนี่สั่งก่อนเพื่อนตลอดเลยแล้วไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้สิ
โอ้เสร็จคอยแล้วทางงาน
สั่งแล้วก็ขี่รถเล่นหาย
เหรอ งั้นก็เสร็จพ่อแล้วงานนี้ FC
กินลูกหานมกิน
กินนมก็กินไปเลยลูกเดี๋ยว ผมขอกิน น้ำแข็งใสก่อน FC
อย่าเสียงดังสักครู่หนึ่งนะคะ
ไก่ร้อนได้อยู่
ลูกค้าหารอบอีกแล้วบ่
เดี๋ยวของลูกหมด <laughs> พอก่อน น้อยปี
ดูลูกค้าให้หน่อย เขาจะเอาสีอะไรเนี่ย
ถามลูกค้าก่อน เอาสีอะไรครับน้ำแข็งใสนะ แดง กับอะไรอีกครับ เจอ สีแดงอย่างเดียว
สีแดงเหมือนจะได้2ถ้วย
ทั้งหมดเลย
เอาจ้ะจ้ะ จะลองนะ
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเพื่อนว่าใช้ละอาหาร เบาได้อีกแล้วหนึ่งกำมือพี่น้อง ของอร่อยอ่ะ ฮะ มาเก็บบ่ ผมยังไม่ได้มาเก็บเลยได้มือนี้เลย เก็บเมื่อวาน ก็ได้เยอะอยู่
แล้วนี่
พอได้ครัวอยู่เลย ต้องไปหาหม่องต้นคูน
ต้นคูน
ต้นคูนหลายขนาดได้
เอามาขึ้นมาอยู่ต้นคูน
ผมลืมถามมือกัน
ถามมันกัน
<laughs> น่าจะแซ่บมั้งต้นคูน น่าจะแซ่บกว่าต้นอันอื่นอ่ะ
ต้นคูนน่ะมันขมนะคะ
อันนี้
กินแมงกินูนอ่ะ ต้นคูนเราจะไม่ได้ขมเราคั่วนะมันขม
ต้องให้เขาอันนั้นออกก่อน
ระบาย
คายออกก่อน เอา นี่ไงสี่ลูกค้าก็ระหว่างรอน้ำแข็งใสก็ไปหาอาหารก่อนมาสั้น หาเลาะก่อน สีแดงเลยนะจ๊ะ สีแดงทุกถ้วยเลยกี่ถ้วย3ถ้วย
3ถ้วย
แดงหมดถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเพิ่นว่า
<laughs> จ้า
โอ้ยฟ้าห้องหึมหำหึมหำ
ฟ้าอยากร้องเพลง
ตักน้ำแข็งก่อน FC
ไหวไหมเบียร์ไม่ไหวไม่ไหวมันบอกไม่ไหว
<laughs> โอ้มันฮ้อนแห้งนี่แหละหลังไหม้หมดแล้วค่ะ
ขายทั้งน้ำแข็งใสน้ำแข็ง ขายดี ยังดีนะที่ว่าลมพัด
มีลม
ไม่งั้นก็โอ้โหหนักกว่านี้
ระวังมันล้นนะกล้อง ดูดนี่
โอ้ให้กดดู
<laughs>
อากาศร้อนอย่างแรง
เรียบร้อยพอให้
ผมไปแล้วเมื่อวานบ่ได้พ่อหน่วยเห็ดเพาะเมื่อวานนี่
ไปทางใด
โอ้เขาปลาเฮ้านี่ดิ แห้งโคโลเลย
คือบ่ไปป่าอื่น
ปลาอื่นไม่ได้ไปไงผม
นั่นแหละเบอ ไปแต่ป่าเดียวมันบ่มีเนาะป่าอื่นเขามี
ไม่สะดวก
ไม่ป่าที่นู่นวัดลาดนู่นนะ
อ่ะ
เขาไปอยู่นะ
ก็ได้บอก
ได้อยู่ได้เห็นเขาได้อยู่ได้
ก็บ่มีเวลาไปดำนาก็ ย่านขนาดเบียร์เนาะย่านกล้องเนาะ
ไปแล้วเนาะ FC ลูกค้าไปแล้วเอ้า
ย่านไหนย่านกางเกงรถ
โอเคเธอ
ฮะ
อันนี้เหลือไว้ให้ลูกบ่ะ
ใช่
โอเค เป็นการเปิดกิจการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม <laughs> โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ